เดี๋ยวต้องฟังบ่ายโมงต้องฟังทำอะไรลูก เสร็จแล้วเหรอคะ
มันจะได้นอนมันจะได้อะไรกัน
ไม่
รู้สึกว่าเก่ง
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรแล้ว
เริ่มงงแล้ว
ฟังครับบอกว่าอะไร
แฟรี่งั้นเองมาที่เสือ อะไรอ่ะ
ไปนั่งอยู่นี่ก่อนมานั่งอยู่นี่ก่อน
เองมาเสือเขานะเขาไม่ไปเสือ
โอเคไหม
เองมาเสือ
ได้ครับ ผมให้หน่อยได้
ขาให้ด้วย
เราอย่าถามลูกอย่าถาม ผมให้พักก่อน
ต้องขอให้ด้วย
ไม่พักก่อน แต่นี่ไม่ได้ตีเดี่ยวนะ ฟังต้องตีเดี่ยวนะลูก
เจ็บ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 ยาหนูเจ็บ ไม้ฟาดไง
นี่เนี่ยคุณล็อกรถด้วยนะ ล็อกรถด้วย
ใบหยก โฟกัสอยู่ไหนลูก
ไม่ไหวก็บาย ไม่ไหวก็บายก็ได้ อย่างเดียวพอแล้ว
มาเลย มาเลยมาเลย
ฮัลโหล สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่สนามฟิวเจอร์อารีนารังสิตนะครับ ที่เห็นอยู่นี้จะเป็นการแข่งขันแบดมินตันหญิงคู่รุ่นอายุต่ำกว่า 11 ปีนะครับ ชุดเหลืองนะครับ น้องฟันฟาน แล้วก็น้องเฟอรี่จากสโมสรบ้านทองหยอด ฮัลโหล สวัสดีครับ อันนี้ จะไม่ได้เข้าไปข้างในสนามนะครับเพราะว่ามีมาตรการป้องกันโควิด -19 นะครับ ห้ามผู้ปกครองเข้าไปนะครับยกเว้นนักกีฬาและก็ผู้ที่เกี่ยวข้องนะครับ ตอนนี้จะเป็นการแข่งขันหญิงคู่รุ่นอายุต่ำกว่า 11 ปี รอบรองชนะเลิศนะครับถ้าใครชนะก็จะ ได้เข้าไปสู่รอบชิงชนะเลิศช่วงบ่ายวันนี้นะครับ น้องมีชื่อว่าอะไรน้องอะไรบ้าง
มี กิกกี้ข้าวหอมฟานแฟรี่
ระหว่างน้องกิกี้กับน้องข้าวหอมนะครับชุดสีชมพูนะครับสีชมพูฟ้านะครับ เจอกับน้องฟันฟานแล้วก็น้องแฟรี่นะครับ น้องฟันภาคดิ
ไม่เอา
อันนี้ฟานจะเป็นผู้ภาคนะครับ
จะเล่นเกม
ฟันฟานบอกว่าไม่ภาคนะครับจะเล่นเกม อันนี้ เซตแรกนะครับอันนี้เป็นการแข่งขันในเซตแรก
ค่ะประชาสัมพันธ์ค่ะขอความร่วมมือท่านผู้ปกครองนักกีฬาท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ สวมหน้ากาก ตลอดรายการการแข่งขันค่ะ เนื่องจากขณะนี้การแพร่ระบาดของโควิด
รุ่นอายุหญิงคู่อายุต่ำกว่า 11 ปีนะครับรอบรองชนะเลิศนะครับ
จึงมีมาตรการการป้องกันเพิ่มข้นขึ้น
เซต ที่ 1 นะครับ
โดยจะอนุญาตให้เฉพาะโค้ช สองประชุมทุกคนละหนึ่งท่าน สำหรับผู้ปกครอง สามารถเข้ามาที่ห้องและออกไปรอที่ด้านนอกค่ะ นักกีฬาที่วงการแข่งขัน ให้รอที่ด้านนอกเท่านั้นค่ะ ทั้งนี้ขอความร่วมมือนักกีฬาและผู้ปกครองปฏิบัติตามมาตรการดังกล่าวอย่างเคร่งครัด เพื่อป้องกันไม่แพร่ระบาด ของโรคในปัจจุบันนี้ค่ะ สนามที่ 12 ชายคู่อายุต่ำกว่า 11 ปีรอบรองชนะเลิศ ชยกร รัชพล สุภวงศ์จากบ้านทองหยอด ชาตรีวิวัฒน์ วัฒนชนไพศาลจากดอนสัก และณัฐพรจากอโศกจากทีมจากป้อมฉัตรแข่งขันที่ถึงคุณสงครามชาลี สนามที่ 12 ชายคู่อายุต่ำกว่า 11 ปี รอบรองชนะเลิศ สนามที่ 30 ชยกร สิงห์
สวัสดีครับคุณกัญญารัตน์เข้ามา บอกว่าน้องฟานฟานเก่งจังขอบคุณครับที่เข้ามาเชียร์น้องฟานฟานนะครับวันนี้จะเป็นรอบรองชนะเลิศนะครับ หญิงคู่รุ่นอายุต่ำกว่า 11 ปีนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ก็แข่งหญิงเดี่ยวรุ่นอายุต่ำกว่า 11 ปีไปแล้วนะฮะก็คือน้องฟานฟานก็ได้ เข้าชิงชนะเลิศนะครับอันนี้จะเป็น อีกประเภทหนึ่งนะครับก็คือหญิงคู่รุ่นอายุต่ำกว่า 11 ปี ซึ่ง ก็ถ้าชนะก็จะได้เข้าชิงอีกหนึ่งรุ่นนะครับ
วันนี้ไม่ให้เข้าเดี๋ยวพรุ่งนี้ให้ครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยเข้านะ
ตอนนี้ น้องไฟฟ้ากับน้องแฟรี่ก็ขึ้นนำอยู่นะครับ11แต้มนะครับตอนนี้ก็อยู่ในช่วงพักครึ่งของครึ่งแรกนะครับ
ภวนิกรบุญยรัตพันธ์จาก SC บางกะปิ และพิมพ์ชนกสิทธิวิริยกุลจากบ้านทองหยอด กับกัญญาณัฐจันโกะจากอินดี้ และลดาณนครจากคุณชนะบัตรตัน กรรมการผู้ตัดสินคุณณัฐธิดาสากุล สนามที่ 6 หญิงคู่อายุต่ำกว่า 13 ปี รอบรองชนะเลิศ
นี่ความจริงจะ ถ่ายทอดไปแล้วนะครับอันนี้เอามาถ่ายทอดเข้า YouTube อีกครั้งหนึ่งนะครับ
สิทธิวิริยกุลจากบ้าน
ซึ่งการแข่งขันได้เสร็จสิ้นไปแล้วนะครับ
กัญญาณัฐจันโกะจากอินดี้
ความจริง ตอนนี้
และลดาณนครจาก
ลูกนี้น้องฟัน ตบออกไปนะครับ
กรรมการผู้ตัดสินคุณณัฐธิดาสากุล ขอความร่วมมือทุกท่านนะคะสวมหน้ากาก
ไป ชนะ
อนามัยหรือหน้ากากผ้า ตลอดรายการการแข่งขันค่ะ เนื่องจากขณะนี้การแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 มีแนวโน้มสูงขึ้น การจัดการแข่งขันจึงมีมาตรการในการป้องกันเข้มข้นขึ้น โดยจะอนุญาตให้เฉพาะโค้ช เข้ามาทำการฝึกสอนในสนามไม่เกินอย่าง
นี่น้องฟานจะเป็นผู้
สำหรับผู้ปกครองสามารถเข้ามาด้านนอก
เมื่อกี้ ของน้องฟานก็เสียไปนะครับเสียแต้มไปแต่ผมไม่รู้ว่าตอนนี้คะแนนเสื้อสีชมพู
นักกีฬาที่ยังไม่ถึงเวลาการ
น้องกิกี้กับ น้องข้าวหอมนี้ได้เท่าไหร่แล้วนะครับ
ขอให้รอที่ด้านนอกเท่านั้นค่ะ
แต่ตอนนี้ของน้องฟันฟานนี่ได้ 12 แต้มแล้วนะครับ
ขอความร่วมมือนักกีฬาและผู้ปกครอง
น้องฟันฟานกับน้องแฟรี่
ปฏิบัติตามมาตรการดังกล่าวอย่างเคร่งครัดเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคในขณะนี้ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
โอ้ลูกนี้ น้องกิกกี้ฝ่ามือนะครับฝ่ามือของจอนะครับน้องข้าวหอมนี่ซ้ายมือนะครับเสื้อสีชมพูนะครับ น้องกิกกี้จะอยู่เทศบาลเมืองชลบุรีนะครับน้องข้าวหอมจะอยู่เบสมินตันนะครับ ส่วนเสื้อเหลืองนั้นวัง คนเสิร์ฟนะคนเสิร์ฟก็คือน้องฟันฟานะครับจากสโมสรบ้านทองหยอด นี่13แล้วนะครับ13แต้มแล้วนะครับ น้องฟันฟานได้เสิร์ฟต่อครับ14แต้มแล้วครับน้องฟันฟาน กับน้องแฟรี่นะครับแฟรี่ด้านหลังนะครับ
ไม่ตบหลัง ถ้าเจ็บตรงนั้นห้ามขัง
รายการแข่งขันในรอบชิงชนะเลิศ เริ่มแข่งขันเวลา 3 นาฬิกาค่ะ การแข่งขันรอบชิงชนะเลิศจะเริ่มแข่งขันเวลา 13 นาฬิกาค่ะ สนามที่ 9 ชายคู่อายุต่ำกว่า
ออกไปนะครับลูกนี้
13
น้องกิกกี้ตีออกไปนะครับน้องฟันฟันกับน้องแฟรี่ได้แต้มนะครับเป็น15นะครับ น้อง
สุภัทร
15แต้มแล้วนะครับ
ต้องมีศักดิ์จากส
ซึ่งการแข่งขัน หญิงเดี่ยวรุ่นอายุต่ำกว่า11ปีรอบรองชนะเลิศน้องฟันฟันกับน้องแฟรี่นะครับก็น้องแฟรี่ ก็แพ้น้องฟันฟันไปนะครับแต่ว่ามาหญิงคู่นี้ทั้งคู่ก็มาคู่กันนะครับ ตอนนี้ได้16แล้วนะครับ16แต้ม ฟันฟันกับแฟรี่16แต้มแล้วนะครับโอ้ลูกนี้น้องแฟรี่งัดติดเน็ตนะครับเสียแต้มไปนะครับ
สนามที่ 5 หญิงคู่อายุต่ำกว่า 17 ปี รอบรองชนะเลิศ
ลูกนี้
แมตช์ที่ 14 ธิดาทอง อิทธิสุ
ฝั่งสีชมพูได้แต้มนะครับ
จากบ้านทองหยอด
ตอนนี้รู้คะแนนอยู่ฝั่งเดียวนะครับว่า ฝั่งสีเหลืองนี้ได้17แล้วนะครับ
กรรมการผู้ตัดสินคุณพานุรุต ศิลารัตน์
สีชมพูไม่รู้ว่าได้เท่าไหร่
ที่ 5 หญิงคู่อายุ
โอ้ลูกนี้ลงอีกแล้วนะครับ
รอบรอง
18แล้วนะครับ18
ที่ 14 ธิดาทอง อิทธิสุ ชนกไทยสวนจากบ้านทองหยอด
น้องแฟรี่เสิร์ฟให้กับน้องกิกกี้
บ้านทอง
น้องกิกกี้ตบ
สมคุณ
น้องข้าวหอมตบครับ
กรรมการผู้ตัดสินคุณพานุรุต ศิลารัตน์ การแข่งขันในรอบชิงชนะเลิศ เริ่มแข่งขันเวลา 13 นาฬิกาค่ะ การแข่งขันในรอบชิงชนะเลิศ เริ่มแข่งขันเวลา 13 นาฬิกาค่ะ
19นะครับ น้องฟันฟานกับน้องแฟรี่ขึ้นนำไปเป็น19แล้วนะครับ
หญิงคู่ 13 เตรียมตัวนะครับ
น้องฟันเสิร์ฟ ให้กับน้องข้าวหอม น้องข้าวหอมซ้ายมือเรานะครับ ส่วนน้องกิกกี้ขวามือนะครับเสื้อสีชมพูน้องข้าวหอมนี่มาจากเบดมินตันนะครับส่วนน้องกิกกี้มาจากเทศบาลเมืองชลบุรีนะครับ นี่น่าจะเป็นขึ้นแท่นแล้วนะครับ20แล้วนะครับ อ๋อยังครับเมื่อกี้เสียนะครับนั่นจะอยู่19อยู่นะครับน้องฟันฟานกับน้องแฟรี่นี่ยังอยู่ที่19อยู่นะครับ โอ้ลูกนี้ น้องกิกกี้ตีออกไปนะครับเสียแต้มนะครับน้องฟันฟานกับน้องแฟรี่ได้20แล้วนะครับ ขึ้นแท่นแล้วนะครับลูกนี้ โอ้น้องแฟรี่เสิร์ฟเสียนะครับ แต่ว่าเป็นน้องกิกกี้นะครับน้องกิกกี้จะเป็นผู้เสิร์ฟให้กับน้องแฟรี่ โอ้เรียบร้อยนะครับจบเซตที่1นะครับน้องฟันฟานกับน้องแฟรี่ชนะไปก่อนนะครับในเซตแรก อันนี้เราถ่ายทอด ดึงสัญญาณมาจาก Facebook ของน้องฟันฟานนะครับ เอามาถ่ายทอดลงช่อง YouTube อีกทีหนึ่ง แต่ความเป็นจริงก็คือ การแข่งขันได้เสร็จสิ้นลงไปแล้วนะครับ อันนี้จะเอา จาก Facebook มาถ่ายทอดลงบน YouTube อีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้จะมาชมกันต่อนะครับในเซตที่2นะครับน้องฟันฟานกับน้องแฟรี่เสื้อสีเหลือง จากสโมสรบ้านทองหยอดนะครับสโมสรเดียวกับวัดชนกอินทนนท์นะครับ อันนี้ทั้งคู่ก็ฝึกซ้อมมาด้วยกันนะครับมีโค้ชคนเดียวกันนะครับ เดี๋ยววันนี้ก็มาจับคู่กันลงในแข่งขันในรายการนี้นะครับเซตที่2นะครับ0เท่า โอ้น้องฟานตบลงไปนะครับ 1-0 แล้วนะครับ น้องแฟรี่จะเป็นผู้เสิร์ฟต่อนะครับ โอ้ยเสิร์ฟติดเนตนะครับ น้องกีกี้กับน้องข้าวหอมก็ตามขึ้นมา1เท่ากันนะครับตอนนี้ น้องกีกี้นะครับน้องกีกี้ จะเป็นผู้เสิร์ฟนะครับ1เท่ากันอยู่นะครับตอนนี้ เฮ้ยฟันคนไหนกีกี้วะ กีกี้จะตีมือซ้ายนะครับ น้องข้าวหอมจะตีมือขวาลูกนี้น้องฟันฟานได้แต้มนะครับน้องฟันฟานกับน้องแฟรี่ได้แต้มเป็น2-1นะ ฟันฟานเสิร์ฟให้น้องกิกี้ น้องกิกี้ตอนนี้จะอยู่ทางด้านซ้ายมือของเรานะครับเสื้อสีชมพูส่วนน้องข้าวหอมจะอยู่ขวามือนะครับ โอ้ตรงนี้น้องแฟรี่ตีติดเน็ตนะครับ2เท่ากันนะครับคะแนนตามขึ้นมา2เท่ากันแล้ว น้องกีกี้จะเป็นผู้เสิร์ฟให้กับน้องแฟรี่นะ น้องข้าวหอมงัดนะ โอ้น้องกิกกี้ตบน้องกิกกี้ตบ โอ้
แม่มอสดูการใช้
แล้วก็เซฟออกหลังไปเลยนะครับ น้องฟันฟานกับน้องแฟรี่ก็ได้3-2นะครับ
เจอใครอ่ะ
น้องแฟรี่เสิร์ฟให้กับน้องกิกกี้ครับ
แล้วไอ้นี่ยังไปไม่เสร็จเหรอการใช้อ่ะ
โอ้ลูกนี้น้องข้าวหอมตีออก
การใช้
นอกสนามนะเสียแต้ม4-2นะครับคะแนนตอนนี้เป็น4-2เป็น5-2นะครับ5-2ไม่ใช่4-2อึ๊บโอ้น้องแฟรี่งัดไม่นั่นก็เป็น5-3แล้วนะครับ น้องข้าวหอมจะเป็นผู้เสิร์ฟให้กับน้องแฟรี่นะครับ คะแนน3-5นะครับ ลูกนี้น้องฟันวางข้างสนาม ได้แต้ม เป็น6-3นะน้องฟันฟานจะเสิร์ฟให้กับน้องกิกกี้ น้องกิกกี้จะตีกับไม้แบตมือซ้ายนะครับ สังเกตง่ายๆ
เดี๋ยว การขาตั้งกล้องอ่ะ
6-3อยู่นะคะแนน
ขาตั้งกล้องอ่ะ นี่มาป้าอยู่ข้างกล้อง
ลูกนี้น้องฟันฟานกับน้องเฟรรี่เสียแต้มเลยนะครับ เป็น4-6นะครับ น้อง กีกี้จะเป็นผู้เสิร์ฟให้กับน้องฟันฟาน
Give me money กัน ทอย มี50
ได้แต้มครับ7-4นะครับ น้องฟันฟานเสื้อเหลืองกับน้องแฟรี่เสื้อเหลืองได้7
ฝากคุณดูหน่อยได้ไหมครับขอที่ชิมตีกี่แต้ม
โอ้โหนอนเล่นเลยครับน้องแฟรี่แล้วก็ตีติดเน็ตไป
อ๋อเรียงเหรอ
นอนเล่นเลย5-7แล้วนะครับ5-7
เฮ้ย เฮ้ย
เดี๋ยวเปลี่ยนไปซื้อ480ดิ ป้าป้าป้า อ่ะเดี๋ยวเปลี่ยนเป็น480ดิ
อันนี้กรรมการก็ มาเช็ดสนามกันนะครับเพราะว่าน้องแฟรี่ล้มเมื่อสักครู่นี้เหงื่อเขาจะเปียกพื้นสนามนะ ก็เลยต้องทำให้สนามแห้งก่อนนะอันนี้น้อง แฟรี่เสิร์ฟนะ8แต้มนะครับลูกนี้8-4นะครับตอนนี้ เมื่อสักครู่นี้สีเหลืองได้แต้มนะครับที่ดูไปเหมือนว่าฝั่งสีน้ำเงินสีชมพูได้แต้ม9-4ครับ น้องแฟรี่เสิร์ฟ โอ้ลูกนี้ได้อีกแล้วครับ10-4ครับสีเหลืองนำอยู่นะ10-4
คู่ต่อไปเป็นสนามที่3หญิงคู่อายุต่ำกว่า
น้องแฟรี่เสิร์ฟ
13 ปีรอบรองชนะเลิศ ธนพรเดนรงค์
อันนี้น้องแฟรี่ตีติด
ธนพร
ติดเน็ตนะครับ
จากสมาคมกีฬา
5-10นะครับ
พัชรากรทัณสถานจาก
น้องข้าวหอมจะเป็นผู้เสิร์ฟ
และสุพรรษานุชราจากบ้านทองหล่อกรรมการผู้ตัดสินคุณวิจิตรกรจันไทย สนามที่3หญิงคู่อายุต่ำกว่า 13 ปีรอบรองชนะ
ลูกนี้น้องฟานหยอดไม่ข้ามนะครับเป็น6-10นะตามขึ้นมาแล้วนะ
จากสมาคม
ตามขึ้นมาทีละคะแนนครับ10-10อยู่
รออยู่ค่ะ และสุนิสานุชราจากบ้านทองหล่อกรรมการผู้ตัดสินคุณวิจิตรกรจันไทย
โอ้โหโดนตบครับ ชุดสีเหลืองโดนตบใส่กระหน่ำเลยนะครับ รุ่นนี้ดวลกันยาวเลยนะครับหลายไม้เลย ไม่ตายกันง่ายๆนะครับ โอ้ย กี่ไม้แล้วครับเนี่ยโอ้เยอะเลยนะตายแล้วครับน้องปันฟานกับน้อง แฟรี่ได้แต้มครับ เป็น11นะครับ ถ้าทายไม่ผิดก็11-5นะครับน้องปันฟานกับน้องแฟรี่ได้11น้องกีกี้กับน้องข้าวหอมได้5นะครับ ตอนนี้โค้ชก็เข้าไปทำการ แนะนำลูกทีมนะครับส่วนน้องฟันฟานน้อง แฟรี่วันนี้ เหมือนไม่มีโค้ชนะครับมีเปล่า โอ้เสียแต้มนะครับ ฝั่งน้อง กิกกี้กับน้องข้าวหอมจะได้เสิร์ฟนะครับ เป็น6นะครับ6-11นะครับโอ้ลูกนี้12-6นะครับ10พูดผิดนะครับ12-7นะครับ12-7คะแนนตอนนี้
ก็เหลือไอ้ รวมกับ
อ้าวลูกนี้น้องแฟรี่รับไม่ได้นะครับ
ไม่มันต้องกลับหรือเปล่า
8-12ครับ น้องกิกกี้กับน้องข้าวหอมตามขึ้นมานะครับ8-12
ไอ้บอกยัง
น้องข้าวหอมเสิร์ฟ
เนี่ยกลับ
ลูกนี้ลงนะครับ9-12นะครับ
ถ้าจะยึดวิถีที่ของล่าสุดมันฟ้องกันนะ
น้องกิกกี้กับน้องข้าวหอมตามขึ้นมาอีก1แต้มแล้วนะครับเป็น9-12น้องข้าวหอมจะได้เสิร์ฟต่อ เสิร์ฟมาให้กับน้องฟันฟาน
ไปเลยเนี่ย
น้องกิกกี้อยู่ซ้ายมือของจอนะครับน้องข้าวหอมอยู่ขวามือของจอนะครับ ลูกนี้น้องฟันฟานตีไม่ข้ามเน็ตนะครับเสียแต้มอีกแล้วนะครับ เป็น10-12นะครับตามขึ้นมาติดๆเลยนะครับตอนนี้คะแนน ระยะห่างเหลือแค่2แต้มเท่านั้น น้องข้าวหอมเสิร์ฟมา โดนน้องข้าวหอมตบลงไปนะครับ11-12นะครับตามขึ้นมาแล้วนะครับ11-12น้องข้าวหอมได้คะแนน ติดต่อกันเลยนะครับตอนนี้ ตามขึ้นมาลดต้นคอแล้วนะครับ11-12
สนามที่ 4 หญิงคู่อายุต่ำกว่า 11 ปีรอบรองชนะเลิศ
ฟานเซฟไปครับ โอ้ยลูกนี้
นักกีฬาชายคู่ A2
ไม่ข้ามเน็ตนะครับเสียแต้มเลยนะครับ
และชนะ
น้องข้าวหอม
ทีมสถิตจากได้ทองดอกจากกทมชนะและกรณีชมเยี่ยมจากได้ทองดอก
13-11 นะครับ
กรรมการผู้ตัดสิน คุณนิสิต ดาวสำเภา สำหรับการแข่งขันในรอบชิงชนะเลิศ
ได้มาอีก 2แต้มแล้วเป็น 14-11 แล้วนะครับ
แข่งขันเวลา 13 นาฬิกาค่ะ การแข่งขันในรอบชิงชนะเลิศเริ่มแข่งขันเวลา 23 นาฬิกาค่ะ
15-11น้องฟันฟานจะเสิร์ฟ ให้แก่น้องข้าวหอมนะครับ กรรมการเรียกมาเตือนนะครับ น่าจะตะโกนเสียงดังหรือเปล่า 16-11
อาร์ตี้
17-11คะแนนก็หนีห่างออกมาอีกเรื่อยๆนะครับตอนนี้ ลูกนี้ออกครับเป็น 18-11นะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่สนามฟิวเจอร์อารีนานะครับรังสิตนะครับ เป็นการแข่งขันจระเข้แบดมินตันจูเนียร์แชมเปี้ยนชิพ 2020 นะครับ ตอนนี้จะเป็นการแข่ง กีฬาแบดมินตันหญิงคู่รุ่นอายุต่ำกว่า 11 ปีนะครับตอนนี้คะแนนน้องฟันน้องแฟรี่เสื้อเหลืองครับนำอยู่ 19-11 นะครับ เซตนี้เป็นเซตที่2แล้วนะครับถ้าใครชนะ ก็จะผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศช่วงบ่ายวันนี้นะครับ โอ้ลูกนี้งัดออกไปนะครับ น้องฟันฟานกับน้องแฟรี่ขึ้นแทนมานะครับ 20-11น้องฟันจะได้เสิร์ฟ ให้กับน้องจีจี้ น้องจีจี้นะครับ โอ้โห แฟรี่คนเดียวเลยนะครับ สู้ไม่ไหวครับถึงกับล้มไปเลยทีเดียว 12-20 นะครับตอนนี้ ลูกมาหาแต่น้องแฟรี่คนเดียวเลยนะครับขณะนี้ ช่วยกันลุมน้องแฟรี่นะครับ มาแล้วนะมาได้บ้างแล้วครับเกินไปก็เลยติดเน็ตเลย เราก็ได้กับเขาบ้างก็ติดเน็ตทันทีเลยนะ13-20นะครับ น้องกิกกี้จะเสิร์ฟให้แก่น้องแฟรี่ ออกไปแล้วนะครับลูกนี้จบไปแล้วนะครับ21-13นะครับ ในเซตที่2น้องฟันฟานกับน้องแฟรี่ก็ชนะไปนะครับ
ไหนไม่มีแล้วลูกหมดแล้ว
ครับสำหรับ ถ่ายทอดสดวันนี้ก็ ขอลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันช่วงบ่ายนะครับรอบชิงชนะเลิศ